น้ำลายมันสิลงคอมันสิ
แม่บอกแม่เปิดกล้องกันเลย สาธุไอ้หวัดดีครับแม่ครู
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
พูดแล้วเว้าอีสาน
สวัสดีคร
สาธุ
พูด
ับสวัสดีครับ
สาธุ พระเอกยิ้มแล้วเปิดกล่องแล้วว่าสาธุ สาธุ
<laughs>
สาธุให้ได้โชคได้หมานเด้อว่าซั่นว่า ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะวันที่สิบหก
ครับผม
ตุลา สองห้าหกหกนะคะ เสียงเป็นหวัดจักหน่อย
ครับ
กินบักขามป้อม
อืม
ในยิ้มเห็นก็อยากนำหยังว่า
ครับผม
ไปพร้อมๆกับ
ความป้อม
ต้นไม้ใหญ่
ยิ้มแล้วรวยครับ
กินแก้หวัด
ปูปู
<laughs>
ปูกินมะขามป้อมจำเจียไปว่ามันศูนย์มากบ่เนาะคือเล่นมะขามป้อมเนาะวันนี้เนาะ
จำ เกียร์คำว่าเด้อล่ะ
มันกลมแหม
มันหยังเนาะก็มีแตะลูกม่วนๆเนี่ย
<laughs>
เมื่อกินก็ได้กินเนี่ย
อย่าว่า
ปู่ว่าเป็นยาดี
อย่าว่าเป่าศูนย์เด้อ
ปู่ว่าเป็นยาดีนะ
ครับ
ได้กิน อาร์ เอฟ ซี แล้วว่าข้ากินข้ากินยังถือเรียกหนูอะไรหน่วยดอกคือมีแต่ลูกม่วนๆค่ะ <laughs> ว่ามีศูนย์ตื่นเตี้ยค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกแล้วค่ะโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็สิได้มาสรุปเนาะค่ะก็สิให้ปู่สรุปให้ค่ะมื้อนี้ก็ปู่เอ้ยดลบันดาลเด้อหั่นดอกคันลูกหลานบ่ได้โชคได้ลาภบ่มีเงินทำบุญเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับผม ครับ
ทางวัดป่าสาสนุบุญวรารามเป็นกฐินสามัคคีนะคะ
เทิงสร้างเทิงสร้างสองวัดพร้อมกันนะแม่ครูเนาะ
ผู้ใดอยากอืม แม่นค่ะ
ครับผม
ให้ว่าสองวัดพร้อมกัน
ครับ
ก็สิเป็นวัดบ้านเมือดแล้วก็วัดนี่แหละค่ะวัดสาสนุบลค่ะเพราะว่ากฐินพร้อมกันก็สิได้เฮ็ดไปสองต้นแต่ว่า
ครับ ครับผม
วัดป่าบ้านเมือดเพราะว่าแม่ครูค่ายากอยู่วัดนั้นเนาะค่ะมาบ่ทันก็สิมอบหมายให้สร้างเสยเนาะค่ะเพิ่นหรือว่า
ครับผม ครับ
เอฟ ซี มามาแห่ก็ได้
ครับผม
นะคะมาเป็นตัวแทนให้ได้ต้นเงินก็สิฝากเพิ่นไว้เนาะค่ะแล้วก็เพราะว่าเท่ากับไปยากอยู่ทางบนเนาะทอดวันที่ห้าแล้วก็งานวันที่ห้าพร้อมก็แม่ครูก็เอาวงดนตรีไปลงแล้วก็เทิงกองกฐินค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณหลายเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เลยสิขอเบิกบุญปู่มื้อนี้ก็ให้ลูกหลานได้เฮ็ดนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะได้ร่วมบุญไปนำกันคันจั่งซั้นบ่มีปัจจุปัจจัยเราก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันก็บ่เต็มที่นะคะ
ครับ เพราะว่ามันต้องได้ซื้อสิ่งซื้อของก่อนนะแม่ครู
ค่ะ แม่นหลายค่ะเพราะว่าหลายหมื่นค่ะกองกฐินก็สิประมาณห้าหมื่นเนาะค่ะแม่ครูก็สั่งจองไว้ให้ว่าให้มันครบทุกอย่างนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะผู้ใดอยากร่วมนำก็ได้นะคะ
ครับผม
สิเป็นนั่นเป็นนี่จั่งซี้นะคะคือเราถือว่าเป็นกฐินสามัคคีเนาะค่ะร่วมกันไป
ครับ ครับ
ก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดผู้เดียว
ครับผม
ให้เอฟ ซี <coughs> นึกว่ากินแล้วก็แล่นลงคอบาดนี้ <laughs> กินแล้วก็สมัครสะแมง
อืม ครับ เพราะว่ามันก็หลายสิ่งหลายอย่าง อ่าเอฟ
ค่ะ
ซี ท่านใดจะเป็น อ่า ร่วมกฐินร่วมกับแม่ครูครับ ก็ทักมาทางแม่ครูได้ครับผม
ค่ะทักมาได้เด้อค่ะทางแม่ครูก็ได้ค่ะทางนาคน้อยก็ได้เนาะค่ะนางนาคน้อยก็รับโทรศัพท์อยู่
<clears throat> ครับผม ครับ
ถ้าแม่ครูบ่ได้รับก็แม่นนาคน้อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะอากาศเปลี่ยนเนาะค่ะเดี๋ยวนี้คนก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวแม้แต่นักร้องก็เป็นหวัดเด้อเดี๋ยวนี้พอนี้ก็ก็บ่มีแรงโทรมาเมื่อวานไอคอกๆๆพอไปหากินยาเด้อเนาะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นก็รับงานไว้หลายเนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะศิลปินก็แฮ่งจำเป็นเดือดร้อนเนาะสำหรับเสียง
<clears throat> ครับ
เนาะค่ะก็แม่ครูก็ <coughs> นั่นแล้วสิไออีกแล้ว
เพราะว่ามันจะเข้าอากาศหนาวเดะ ครับ มัน มันก็ครับ
ค่ะอากาศมันเปลี่ยน
ครับผม
มื้อคืนเหยียบบ่รอด
อา
<laughs> มื้อคืนก็มันตีพิษขึ้นเนาะค่ะก็คือไอกับไข้นี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นมื้อคืนนี่ก็ไข้อยู่ดอกปู่เอ้ยคันบ่ให้ส่วงให้เซาเว้าให้ปู่บ่ได้เด้อมื้อนี้แม่ครูเลยว่าจั่งซี้ว่าสิได้เว้าจักเล็กจักน้อยห่าเที่ยก็สิได้เว้าเอาแม่ครูว่าคันลงบ่ได้เพราะว่าเพราะว่าห่าเที่ยมันก็เก็บคอหลายเนาะค่ะมันเจ็บคอแต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นค่ะบ่เจ็บค่ะดีขึ้นแล้วล่ะแต่ปีหนึ่งพู้นล่ะค่ะบัดนี้ก็นิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
หาหยังครับ สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธะพุทธะพุทธัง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 ให้โชคให้ลาภให้โชคให้มาลูกหลานนะปู่เด้อมื้อนี้วันที่สิบหกตุลาคมปู่
เออ มาคือเก่านั่นแหละใครว่าใครก็ได้ อืม
สาธุ สาธุปู่
เออเสียงปู่ตาทำไมเปลี่ยนไป อืมเสียงรอคือเก่าเหรอวะลืมอืม
ครับปู่
เนื้อมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุคคลก็คือเจ้าช้างเจ้าใบเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไทยคือว่าทุกพระองค์วันนี้เป็นวันที่สิบหกตุลาคมห้าหกหก
นั่งรถ ครับปู่
เออวันเป็นวันหวยออกเนาะ
ครับ
เออหวยรัฐบาลไทยตัวไหนก็ตัวไหน ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละถ้ามันออกตัวไหนก็ตัวนั้นนะลูกเนาะ
ครับ
เออกับหูจักคือบอกอีพอว่ามันออกตัวไหนแต่ว่าก็อยากถามอีพอผู้หูแก่งตาไก่ผู้หูแก่งตาคือเขาเอาเนี่ยรับมือแข่งลูกร้านโตกราบว่าท่านว่าเนาะ
ครับ
เออได้ได้ได้ไม่เป็นไรวันนี้ได้ถามอะไรตอบได้คุณเอา จะไปฟังอีหยังว่าหัวเรื่อง
ครับปู่
เออถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้คุณนี่เขาว่ามันคือว่ามาตอบดิให้พ่อเดียวว่ะ เนาะ
ครับ
ชุ่มเขาว่าอยู่หันอืม
ถามอะไรตอบได้
อืมถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้ถามวันนี้เลขจะออกตรงไหนทำไมถึงตอบไม่ได้เนาะเออมันเป็นแค่อย่างนี้เนาะ
ถามอะไรตอบได้
เออถามว่า เออเยี่ยมอยากถามยังตอบได้เมื่อไรเยี่ยม อืมถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้อืมแต่จะถูกไม่ถูกก็ไม่รู้
ครับปู่
เออ เออวันนี้เป็นวันที่สิบหกวันที่หวยออกหวยรัฐบาลไทยออกวันที่สิบหก ตุลาสองห้าหกหกอืมงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกชุดที่เก้าสิบเก้าสิบชุดที่เก้าสิบว่าท่านว่า เออพอดูดวงให้แกอืมมือนี้วันที่สิบหกผู้ขายจะโชคลาภบ่เออพ่อจะขอดูดวงให้ลูกให้หลานทุกคนใช้จานดูดวงมาอืมมือนี้เป็นอยากดูดวงไหมเนี่ยอืม
ครับปู่
เออดูดวงให้ลูกให้หลานก็เด้อ เอออันนี้เอารวมบุญมามาเมื่อตรวจเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ก่อน ว่าผู้ใดอยากดูเด้อ <laughs> เออนางทองสาพร้อมกับนางชนทิดา ชนทิชาอืม แล้วก็นางนายนาจันดาทองนางวัฒนานวลจันทร์เปรมสุดานายภระเออนางบุญธรรมนางระมูลนางทองจันทร์นางนงนุชนางวันนิพราแล้วก็นางวิเครื่อง อ้าวดูบนก็เรื่องอยู่ <laughs> เออว่าแต่มือโขกมือรับมือโขกมือหมานไหม
ครับปู่
ถามว่ารายชื่อวันนี้จะมีโชคไหมมือ เออจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานได้จังไหนได้ร่างการกระทำการทำบุญพระสงฆ์ขางมานี่แล้วได้คือได้เสียงมือหกสิบหก สิบหก สิบเก้าอืมมือเริ่มสิบหกสิบเก้า
ครับปู่
เออลูกร้านรวมบุญมาอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ มือสิบหกสิบเก้าน้ำลืม
ครับปู่
แล้วดูจานนี้ครับ นางออนิชาคำนกคุ้มร่วมสะสมสร้างเจดีย์ขอถวายอีโพพานอีโพพานคือพานเสียงไป อืม ถามว่านางออนิชาดูให้หน่อยจะถูกหวยไหมถูกอืมถูกตัวไหนพ่อ ถูกตัวที่มันออกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคุณเรื่อง
อืม ครับปู่
กามันห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าว่าแค่
มันฮ้อง
นางออนิชาคำนกคุ้มเนาะ
กามันฮ้องถูกบ่ล่ะปู่
คือว่าถือกับคือแต่หน้าคุณลืมอืม นี่แหละดวงคมว่าคือกัน อันนี้ผ่านมาทองช่องแตงโม นาง สุชนี พร้อมกับนางระมุนนางรอมนางปิยนุชนางบอนมะนีรัตน์นางชวีวันมีคลิปเก่าร้ายหลายมือหอดเก็บคลิปบานอืมเอาให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้พ่อดูให้ได้แต่ถูกว่าถูกว่าถูกกันแล้วแต่ดวงไผมันเนาะลูกเนาะเอออ่าให้เฮงๆแล้วก็รวยทุกคนเนาะคันเพราะว่าบ่ถือเครียดเยอะเพราะว่าถือมาทุกคนนะ
อืม
เอออันนี้ผ่านมาทางไอซ์พารวยเออนางไข่มุกขีอภัยพบกับนางรัตดาพรแก้วบัวรพาขอสาธุทางบุญที่พ่อถือถือบ่ได้คืออืมคือทุกคนนะลูกเด้ออ่าถูกไม้ร่ำรวยอ้าวข้ามขวัญเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ข้ามขวัญข้ามพ่อนเนาะก็ต้องถือกันตัว เออนอสกุลวราวงศ์จำปาขอถวายร่วมบุญกับอีพ่อหนึ่งพันบาทเนาะถามว่านางกุลวราวงศ์จำปาค่าเครื่องบินพ่อทำไมมันค่อยแล้วมันก็ค่อยเขวะค่ะอืม เอาก็คือไปอีนางกุลวราเบาบ่ปิ๊กบ่บังเนาะ เออค่อยถือมากอีหรือเนาะอืมวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหม หลังวันที่สิบหก นางกุลวราจะมาไหมหลังวันที่สิบหกคือวันที่เท่าไหร่หืมอีนางกุลวรา
สิบเจ็ด สิบเจ็ดจ้ะปู่
อืมก็ต้องมาตัวบ่มาจังไหนล่ะมันหลังวันที่สิบหกแล้วเนาะอืมคือแค่นี้แหละด้าหกนะด้าหกนะอืม ลืมพยายามกันมันบ่หกมัน โอ้ยมีอะไรอีกลืม
ยังหกอยู่แม่นปู่
โอ้ย ขนาดระวังอยู่นี่อืมให้ไปทั่วที่ว่าอีพอก็ได้ว่าจ้ะอืม นางนรมนเออพร้อมกับนายมงคลชัยนิตยาปัญจโรจน์รวมบุญมานางพันนิกาปู่ท่าค่ำนายมงคลชัยรวมทางเจดีย์เออเอาให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้อายุวันนี้ถูกขับพระราชนีแล้วก็พ่อถือคือบริคืออืม คือเยี่ยม
ครับปู่
อืม อันนี้นางออนอนงเคมือร่วมข้างบุญกับอีพ่อถามว่าออนอนงเคมือจะถูกหวยไหมงวดนี้ บ่อยากบอกอืมค่อยนี่แหละอืมให้โชคให้ราบให้โชคให้หมันเด้อนางออนอนงเด้อ ตัวไหนพ่อตัวนั่นนะอืมอ้าวโชคหมัน อืม ว่าก็คืออะไรอืม
ปัดจ้ะ
อันนี้ปัทมาวาไรตี้ขอสะสมสร้างบุญเออขอกราบคารวะอีพ่อมือนี่เป็นบ้านหวยออกไปคือคือหกอยากขอโชคขอราบเออคืออุตสาข้าวให้แน่ เอออีนางปัทมาวาไรตี้ขณะนี้คือหวยยังไม่ถูกเลย โอ้ยอีพ่อก็คือเรื่องไหน ขึ้นแห้งหน่อยอืมเอาก็คือขึ้นหน่อยไหมพ่อ
จ้ะพ่อ
เอาก็คือเก้าบาทก็ได้ดอกเด้อ
จ้ะพ่อสาธุ
ก็ไปคือหลายลูกก็ไปคือเกินคือเก้าบาทเด้อเด้อเอาเอาคือเก้ากับคือเก้าเท่านั้นอืมมันยากมันค่า
จ้ะพ่อสาธุ แตงโมค่ะ
อืมแตงโม
จ้าปู่
มันไกลเขตเลยก็คือปากบานอืม อืมโอ้ยชาตินี้ยังก็ได้อันนั้นเนาะ โอ้ ใกล้ปากหวานเพ้อเวอร์ว่าอยู่เหมือน ท่านจังได้เด็กจังขันลืม
เอา
อืมเป็นจังขันน้องลืม
ไปเอาของเกียร์นกขึ้นไปก่อน
อืม
เอาพอทำ
อันนี้ของอีนางแตงโมเขากลับคารวะและเบิกบุญด้วยอืม เบิกที่ไหนก็ไม่คือของอีพ่อหรอก
จ้าปู่
อืมอยากเบิกกับอีพ่ออย่างเดียวอืม
จ้าปู่
อีนางแตงโมทำว่าจับถูกเรื่องอย่างโอ้ย
ลูกยังบ่ซื้อจ้ะปู่
มันคือคือกันไหนเนาะอืมมันว่าให้คือไหม
จ้า จ้าปู่
อืมแต่ว่ามือนี่ต้องคือเด้ออีนางแตงโมคำว่าคือว่าได้เด็ดขาดนะ
จ้าปู่
คืออมพระน้ำไว้ว่าได้คือว่าคือสิบเจ็ดมือเดียวนั่นบอก ก็คือได้ไหมมือนี่มือทุกชายสิบหกก็คือได้ไหมมือ
จ้าปู่
เออว่าให้คือกักเชียร์ไว้คันเริ่ม
ครับปู่
เออเริ่มคือซะเด้อสิบหกมือเด้อ
จ้าปู่
เริ่มคือซะ เออคือไปคือสิบเจ็ดบ่ได้เด้อมืออื่นน่ะเริ่มคือสิบหกมือน่ะ
ค่ะ ค่ะปู่
สาธุสาธุครับผม
เริ่มคือแล้วเริ่มสิบหกน่ะเริ่มคือเออใครพูดได้ว่าคือบ่ได้เด้อสิบหกมือเริ่มคืออืม
ครับปู่ สาธุสาธุ
บอกได้แค่นี้ละอืม
เออของกระตาขึ้นก่อน
กระตาค่ะปู่
ไว้พอทำขึ้นมา
ตา
กระตาตาตาอืม อีนางกระตาตาตาวันนี้เอาตะกร้ามาไหมอืม
บ่จ้ามื้อนี้บ่ออกมา
โอ้ยเขาเห็นเลย
ออกมายามใดก็
อืมเอามาแต่กระบุง
จ้า
กับกระโดงฟัดเข่า เออวันนี้น้องตาตาเป็นยังไงบ้างเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ให้ไหมอีพ่อจะผ่านไหมเนี่ยอืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนอืมของอีนางตาตาวันนี้ได้ หว่ามันคือการคือร้ายเหรอหว่า ใจง่ายเนาะ ใจง่ายแค่รถแดงพ่อบอก
จ้า
อืมโอ้เดี๋ยวหลายก็อะไรเนี่ยเพื่อน ว่าจะสามตัวคุณได้นี่
อืม
อืมได้สามตัวคุณจี ว่าโธ่ตาตาเพราะมันคนธรรมดาเด้อมัน มันไม่ธรรมดาเก้เด้อเก้ตาตาเรื่องว่าคือมา
เป็นเจ้เป็นเจ้ได้บ่ปู่
เป็นเก้แล้วจะไปนั่งตาตาอืมเนาะโอ้นอนจะคือรถแดงพ่อก็คือเด้อ อืมบารมีแล้วเกิดฉันเด้อ
ขี่ทั้ง กะตะตาตาขี่ทั้งหน้าทั้งหลังครับปู่
อ้าวก็คือข้างหลังก็ลืมผู้ใดจะให้ขับเลย
ขี่ทั้งหลัง สาธุสาธุสา
พ่อว่ากล้าขี่นั่งหมดเลยแค่ของนั่งตาตา
สา
สาธุจ้าปู่
สาธุสาธุครับ
เนาะอืมนะ
ให้
จัดไปอืมไม่คือหัวบอกอะไรก็ได้
อืม
บอกว่าเรื่องหัวเรื่องหัว
เพิ่นมา
เออ
เคยบอกเอ๋หรือ
ครับผม
เออ ขณะนี้อีกพ่ออุลตราซาวด์ให้หน่อยว่าขณะนี้เคยบอกเอ๋จะรอดไม่รอดรอดเคยบอกเอ๋จังเราก็รอดอืม
ครับ
เคยบอกเอ๋เอาอย่างนี้นะ
ครับพ่อ
งวดที่ถึงมาเช็คน้ำบัตรไปเด้อ
ได้ครับ
บัตรคิวบัตรคิวบัตรคิวแต่เคยบอกเอ๋ต้องไปจองคิวคิวที่สิบเก้า
ครับ
คิวที่สิบเก้าคิวที่สิบเก้าแล้วลูกเด้อเคยบอกเอ๋เด้อ
ครับพ่อครับ สาธุครับ
ไปจองคิวไว้แล้วมาแขวนคอไว้